ไกด์ไลน์เปลี่ยนชีวิต จากดร.บอนนี่ ซาร่า หนทางที่คุณไม่เคยคิดถึง เรื่องราวจาก Preacher บอนนี่ ซาร่า สวัสดีครับ guidelines Thailand เรื่องราวเปลี่ยนชีวิต โดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐหรือ FEBC Christian Media ผมศักดิ์ศิลาพรหมรัตน์ บางครั้งหนทางที่เราเลือกหรือว่าเรารู้หรือว่าเราเห็นอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจคิดว่าดีที่สุด แต่ที่จริงแล้วเราอาจจะไม่ได้เลือกหนทางที่ดีที่สุดก็ได้ พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ในหนทางที่ลึกลับ พระองค์ทรงฝังฝีพระบาทไว้ที่ท้องทะเล และทรงขี่อยู่เหนือพายุ บทกลอนนี้เขียนขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 และน่าจะเป็นที่มาของวลีที่เราคุ้นเคยกันว่า พระเจ้าทรงทำงานในหนทางที่เราคาดไม่ถึง หลังจากเฝ้าดูการกระทำของพระเจ้ามานานหลายศตวรรษ ผู้เขียนนี้ได้บอกว่าฉันอยากจะพบว่า ถ้าฉันพอจะนึกออกว่าพระเจ้าอาจจะทำสิ่งใดหรืออย่างไรนั้น นั่นก็มักจะไม่ใช่วิธีที่พระองค์จะเลือกใช้ และฉันรู้สึกขอบคุณ ที่วิธีของพระเจ้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสมองเล็กๆของมนุษย์อย่างฉัน เรื่องราวของอับราฮัมเป็นตัวอย่างของหนทางที่เราไม่อาจจะหยั่งรู้ของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าจะอวยพรให้กับเขา กับซาราภรรยาที่แก่ชราของเขาจะมีบุตร อับราฮัมถึงกับหัวเราะด้วยความที่ไม่เชื่อ เขาบอกว่า ฉันจะเป็นพ่อคนตอนอายุ100 ปีได้อย่างไร และซาราจะมีลูกตอนอายุ 90 ได้อย่างไร จากนั้นอับราฮัมก็เสนอทางเลือกของเขาให้พระเจ้า เขาขอให้อิสมาเอล ลูกชายของข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ภายในพระพรของพระองค์เถิด แต่พระเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ นั่นเป็นแผนของพระเจ้าไม่ใช่ของเรา ผู้เขียนในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 77 กล่าวว่า พระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ผ่านทะเลท่ามกลางน่านน้ำที่เชี่ยวกราก เป็นเส้นทางที่ไม่มีใครล่วงรู้ว่ามีอยู่ ในสดุดีบทที่ 77 ข้อ 19 จงรับกำลังใจในวันนี้ครับ หากชีวิตคุณดูไม่เหมือนสิ่งที่สามารถนำไปสู่ความดีได้เลย แม้คุณจะรู้สึกว่าอยู่ใต้ทะเล หรือกำลังดิ้นรนอยู่ในน่านน้ำที่เชี่ยวกราก หากคุณจริงใจขอให้พระเจ้าทรงนำทางและแสดงน้ำพระทัยในชีวิตของคุณ คุณก็อยู่ในที่ถูกต้องแล้ว พระเจ้าไม่ต้องการให้เราคิดแผนหรือพยายามควบคุมทุกอย่างแทนพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าเราจะสร้างหนทางในถิ่นทุรกันดาร เราจะทำให้มีแม่น้ำในที่กันดารแห้งแล้ง ในสดุดีบทที่ 77 ข้อ 19 จงรับกำลังใจในวันนี้ครับ หากชีวิตคุณดูไม่เหมือนสิ่งที่สามารถนำไปสู่ความดีได้เลย แม้คุณจะรู้สึกว่าอยู่ใต้ทะเล หรือกำลังดิ้นรนอยู่ในน่านน้ำที่เชี่ยวกราก หากคุณจริงใจขอให้พระเจ้าทรงนำทางและแสดงน้ำพระทัยในชีวิตของคุณ คุณก็อยู่ในที่ถูกต้องแล้ว พระเจ้าไม่ต้องการให้เราคิดแผนหรือพยายามควบคุมทุกอย่างแทนพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าเราจะสร้างหนทางในถิ่นทุรกันดาร เราจะทำให้แม่น้ำในที่กันดารแห้งแล้ง อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 19 แน่นอนครับ ถ้าเรามีความเชื่อ เราก็สามารถลองดูได้ว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่ พระองค์ทำได้จริงหรือไม่ พระองค์ทรงสัญญา พระองค์ทรงท้าทายมนุษย์ทุกคนให้มาลองชิมดู แล้วจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐ ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นพร สามารถส่งต่อผู้อื่นได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ติดตามเราได้ทุกช่องทางของผู้ประกาศข่าวประเสริฐหรือ FEBC Christian Media วันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีครับ